อ่ะโอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ จะมาเป็นนะครับ Knight สาย Sturdy Strike เนาะ คือพอดีก็ไลฟ์ไป พักหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 ไลฟ์แล้วเกี่ยวกับ Knight Sturdy Strike นะก็มี test นู่นนี่นั่นนะครับ หลายอย่างแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวจะมาทำเป็นสรุปนะครับณตอนที่ผมเนี่ยนะครับ job 20 นะครับตอนนี้เนี่ย job มันยัง 20 อยู่เนาะแล้วก็นะครับอาจจะมีหลายคนไปลอง test อะไรเงี้ยมาแบบหลาย ๆ แบบ แล้วก็ยังแบบตัดสินใจไม่ได้ว่าจะ ทำยังไงดีนะครับ ให้มันแบบเก็บเลเวลได้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น PC Tank อะไรเงี้ยได้ด้วยนะครับ ก็ ในเนี้ยนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือในคลิปเนี่ยนะครับ อ่ะจะเป็นการฟันนะครับมาดุกนะครับที่เลเวล79 โดยใช้ skill Sturdy Strike นะครับรัวๆเลยนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่มีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นบาโฟนะครับ ซึ่งบาโฟเนี่ยเป็นตัวที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำมากๆเลยนะมันสามารถทำอะไรให้เราได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแบบใส่ของอะไรมาอย่างเงี้ยเนาะอ่ะโอเค อ่ะก่อนจะไปดูเนี่ยนะครับยังไงผมขอฝากสปอนเซอร์ไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเติมเกมเนี่ยนะครับทักหา PowerPay ได้เลยนะครับ บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ รวดเร็วปลอดภัยนะครับ ไว้ใจ PowerPay ได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยนะครับใน ตอนนี้เนี่ยนะครับผมมีเลือดอยู่ที่นะครับ37,000นะครับ แล้วก็อาจจะสังเกตเห็นว่า status ที่ผมอัพเนี่ยนะครับ ไม่ได้เหมือนกับอาจจะไม่ได้เหมือนกับคนอื่นนะแต่อันนี้เป็นอันที่ผมแนะนำแล้วก็เป็นอันที่ผมใช้แล้วกันนะครับ ซึ่งการแบ่ง status เนี่ยมันสามารถอัพได้หลายแบบอะเนาะก็แล้วแต่คุณแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปแท้งจ๋าๆเลยเนี่ยนะครับ ก็ไปอัพVIT กับ INT นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ skill Lion Howling มันออกแบบ แรงๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ไปอัพ Strength ก็ได้แต่จริงๆอ่ะผมไม่ค่อยแนะนำนะครับไอ้เรื่องของ VIT กับ Strength อ่ะผมแนะนำเป็น VIT กับ AGI มากกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณเห็นเนี่ยนะครับ ว่าอัพเป็น VIT กับ AGI นะครับมันจะใส่ได้เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไปใส่ skill Lion ด้วยเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันจะแบบเป็นการขัดแอนิเมชันนะครับผมเราอัพ AGI มาเพื่อให้เราแบบ สามารถสาด skill ได้แบบเร็วแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ย AGI มันเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเร็วกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็พยายามทำให้มันแรงที่สุดเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ status เนาะ ทีนี้มาดู SPD นะครับ รวม buff ของผมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับอยู่ที่ 248% นะครับ มันสามารถเพิ่มไปได้มากกว่านี้อีกนะถ้าเล่นเป็น AGI นะครับ ซึ่งค่า AGI ที่แนะนำเนี่ยเพราะว่ามันมีค่า PDEF นะครับบวก 0.2 หน่วย แล้วก็บวก SPD เนาะบวกค่าฟรีด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับมาดูในส่วนของของสวมใส่แล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยใส่เป็นหมวกหมึกนะครับ ซึ่งหมวกหมึกเนี่ยมันสามารถหาได้จากachievement นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเป็นสายงบน้อยนะครับ สายฟรีอะไรเงี้ย นะครับ มันจะทำถึงเนี่ย Pioneer 5นะครับ ก็จะได้หมวกอันนี้มานะครับ ซึ่งหมวกนี้มันมีคุณสมบัติที่ทำให้นะครับ เราสามารถที่จะไล่ Endure นะครับเลเวล2อัตโนมัติเลยนะครับ cooldown 1วิแล้วก็บวก VIT บวก AGI นะครับ แล้วก็บวก PDEF เนาะปากเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเป็นอันเนี้ยได้ก็จะดีนะครับ แต่ว่าก็ต้องเก็บเซนีขึ้นมานิดนึงเนาะ ในส่วนของหน้าเนี่ยนะครับ ก็อาจจะใส่ตามที่มีก็ได้นะตรงนี้ก็ไม่ได้ fix นะครับ แต่ว่าถ้าจะ ให้มีกันแบบหลาย ๆ คนน่าจะมีเนี่ยก็น่าจะเป็นผ้าปิดตาสีดำอันนี้นะครับ ที่มันบวกค่า VIT เข้ามาด้วยเนาะ นะครับ แล้วก็ สร้าง damage ต่อ medium size เนี่ยนะครับ ก็คือมันจะทำให้ไปตีคนเนี่ยนะครับ แรงขึ้นด้วยนะครับ 2%นะครับ ก็ในชุดเนี่ยนะครับเซตชุดที่ผมใส่เนี่ยก็จะแนะนำเป็นชุด ของ Thief นะครับ หรือว่า ชุดของThief Coat นะที่มันบวก AGI นะ แล้วก็ใส่เป็น การ์ดเนี่ยนะครับโรดาฟ็อกนะครับ อันนี้เป็นตัวเพิ่ม VIT นะครับ ก็จะทำให้ skill เราแรงด้วยนะครับ ก็เป็นตัวเลือกของ เรียกว่าเป็นการ์ดราคาถูก แล้วก็สามารถหาดึงมา awake ง่ายแล้วกันนะครับตรงนี้เนี่ยเอามา awake ใช้ได้ทั้งแท้งนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับ ก็ นะเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเป็นงบน้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย อาวุธเนี่ยนะครับใส่เป็นตาม ตัวที่เราจะไปตีแล้วกันอย่างผมเนี่ยใส่ ตัวเนี้ยมาตีมาดุกเนาะมันจะตีเป็นไฟนะครับแล้วก็อาจจะเป็นแบบถ้าเกิดว่าแท้งเนี่ย ไปเอาหนอนเขียวมานะไปเอาหนอนเขียวมาใส่ลงร้อยอะไรเงี้ยลง H นะครับสามารถที่จะ ใช้แท้งได้แล้วก็เป็นการที่ราคาประหยัดนะครับในแง่ของการที่เราจะเป็นแท้งเนี่ยนะอันนี้ไม่ได้นับว่าแบบใส่แล้วจะตีแรงหรือไงนะ ใส่เพื่อให้แท้งได้นะครับ แล้วก็ damage เนี่ยก็เป็นตัว damage ที่เขาแบบ ทำ damage ออกไปอย่างเงี้ยนะไม่ได้เกี่ยวกับเราอะเนาะเราเป็นตัวแท้งเราก็แค่แบบดึงบอสนะครับให้ยืนได้นะครับ บางทีแบบตัว damage ตายแล้วก็ดึงบอสให้พระชุบอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะแล้วก็อันเนี้ยนะครับเป็นเซตมอริแกนนะครับเป็นเซตมอริแกนทั้งมัฟรองเท้าเนี่ยพอใส่ครบเซตปุ๊บจะบวก AGI นะครับซึ่งค่า AGI เนี่ย อย่างที่บอกไปแล้วเนาะข้างต้นนะครับ ด้านก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็การ์ดใส่เป็น Eclipse นะครับ ซึ่งมันสามารถหาแลกในร้านค้าคะแนนได้นะ สำหรับ Eclipse นะก็เก็บแต้มไว้แลกได้นะครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยนะครับ แนะนำว่าอ่ะอาจจะใส่เป็นเวอริตก็ได้นะ หรือว่าโซฮีก็ได้ 2 ตัวเลือกนี้นะครับที่ผมใส่เวอริตเนี่ยเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเห็นเนี่ยนะครับ เราจะเป็นอาชีพที่ใช้ skill ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเล่นสายเนี้ยนะก็ต้องมีแบบ บวก Max SP เอามาบ้างก็ได้ หรือว่าจะเป็นโซฮี Awake 3ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณมีแบบอยากดึง ขยันดึงไหมหรือว่าอะไรเงี้ยนะเป็น 2 ตัวเลือกนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของประดับเนี่ยจริงๆ แนะนำว่าให้ใส่เป็น ประดับวิทย์2รูนะครับในช่วงของเลเวล65เนี่ยนะครับ ก็ใส่เป็นมูก้านะครับมูก้าหรือว่าสปอร์ก็ได้นะเห็ดแดงเนี่ยนะครับก็ช่วยได้เห็ดแดงจะบวก พวกP damage reduct กับ M damage reduct นะก็คือเป็นค่าเกราะนะครับ ก็คือถ้าให้นึกภาพนะก็คือเรามีเลือดแล้วเราก็ต้องมีเกราะด้วยใช่ป่ะเราถึงจะแทงได้ใช่ไหมถูกไหมอ่ะก็แนะนำว่าอาจจะเป็นมูก้า2นะครับแล้วก็เป็นการ์ดเห็ดแดงเนี่ยนะครับสปอร์เนี่ยนะครับสักใบหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยนะครับแนะนำเป็นโฮลองนะครับ ในของ ส่วนเครื่องประดับ4รูนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะ จริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่าการเล่นแบบนี้นะครับเป็นการ balance นะครับให้เราสามารถเก็บเลเวลได้ด้วยนะครับแล้วก็ให้เราสามารถที่จะ แทงได้ด้วยนะครับเรียกว่าตรงนี้เนี่ยไม่เป็นภาระต่อตัวเองเนาะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าไปแทงเลย ก็สามารถช่วยตีได้แต่ว่าเอ้ยตัวเราเองจะมาเก็บเลเวลยังไงอะนึกออกปะ ไม่มี damage เลยอะไรเงี้ยออก skill ช้าอย่างเงี้ยนะครับ นึกออกไหมตรงนี้มันเป็นการ balance สมดุลนะครับจนกว่าเราจะไปถึงเลเวล90ที่มันเป็นแบบช่วงที่เราสามารถเล่นได้ดีมากกว่านี้เนาะ นะครับแล้วก็ในส่วนของเฟืองเนี่ยนะครับ เฟืองอันนี้นะครับผมแนะนำเป็นนะครับSturdy Strike 1อันนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยนะครับเป็น Concentrate นะครับ ทีนี้ผมลอง test มาแบบหลายหลายรอบแล้วนะครับConcentrate เนี่ยมันจะเพิ่ม ATK ให้เรานะครับซึ่งตรงนี้เป็นตัวที่เรา ขาดไปค่อนข้างเยอะนะครับนะครับ เพราะว่าเราเล่นสาย VIT เนาะเรารีจาก Strength มาเป็น VIT เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครเล่นหอกมาก่อนอย่างเงี้ยนะ มันจะช่วยเพิ่ม ATK ให้เราทำให้เรามี ATK พื้นฐานที่สูงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอา Concentrate มาใช้ในการเก็บเลเวลนะแล้วก็ Sturdy Strike นะครับ นะก็ตามที่มีอาจจะไม่ต้องเป็นเฟืองทองก็ได้นะครับใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเฟืองแท้งนะครับที่แนะนำนะครับก็จะเป็น อันนี้นะครับ Crisis Resistance นะครับสับกับ Swiftmend นะครับ สองอันนะครับอันเนี้ยก็เลือกมาใส่เป็นในส่วนของแท้งได้นะครับอาจจะเป็นคู่หรือไม่คู่ก็ได้คุณก็ใส่ไปในหน้านี้นะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นLegacy of Will นะครับกับMuscle Box ถ้าเกิดว่ามีนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบถ้าเกิดว่าใส่2ชิ้นเนี้ยนะครับก็คือจะเป็นแบบ แท้งจ๋าไปเลยนะครับแบบ full tank เลยนะคือยืนเลยไม่เอา damage ไม่เอาอะไรเลยนะครับเอาแบบเอาให้ยืนได้อย่างเดียวนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีบางตัวอะไรเงี้ยที่มันแบบ skill เรา100,000ก็คือแบบพวกบอสอะไรเงี้ยเนาะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ tier ของบอสแล้วนะแต่โดยส่วนใหญ่ผมมายืนได้นะครับยืนได้ถ้าไม่ได้โดนแบบว่าทีเดียวตายอะไรเงี้ยนะครับถ้าโดนหลายๆทีเนี่ยยังไงก็ยืนได้นะครับ ส่วนอันเสริมที่แนะนำนะครับก็จะเป็น Poison Boost เนาะเพราะว่ามันจะช่วยให้เราแบบ เปลืองน้อยลงอ่ะนะก็แนะนำว่าจริงๆอ่ะไออันที่สำคัญในการเก็บเลเวลจริงๆอ่ะควรที่จะมีมากที่สุดเลยนะก็คือ Poison Boost นะครับทำให้แบบ กดยาได้แรงขึ้นนะครับไม่งั้นแบบใช้ skill เยอะมากไปก็ไม่ไหวอะเนาะ นะครับ ส่วนเฟืองตีคนนะครับที่แนะนำอีกอันนึงก็คือจะเป็น Core Overload อันนี้สำหรับตีคนนะถ้าเกิดว่าแบบเอ้ยเราอยากไปลง 33แล้วซัดคนแรงๆเนี่ยมี Core Overload ไว้ก็ จะช่วยได้นะครับก็ใส่เป็นแทน Sturdy Strike ก็ได้แล้วก็อันนี้ก็ใส่เป็นCrisis กับ Swiftmend อะไรเงี้ยนะที่ผมใส่นะเวลาผมใส่ผมจะใส่ เฟืองอันเนี้ยนะครับเอาไว้อันตรงกลางนะแล้วก็ใส่ Core Overload นะครับไว้ล่างสุดนะแล้วก็ในส่วนของการอัพ skill นะครับผมในคลาส Swordsman เนี่ยนะครับเราจะอัพ Sword Mastery นะครับแล้วก็หัวใจเนี่ยนะครับ10 Bash นะครับ5นะครับ Magnum Break 5นะครับผม Provoke 5นะครับ Endure 5นะครับผม แล้วก็มีขี่นกนะครับ เป็น 6 แต้มนะครับ แล้วก็เป็น Sturdy Strike นะครับ 10 นะครับ แล้วก็ Lion Howling นะครับ10 นะครับ Sword Quicken นะครับ เพื่อที่ทำให้เราออก skill ได้เร็วมากขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม ASPD ของเราเนาะ10 นะครับผม แล้วก็นะครับมีIron Will นะครับผม 4 นะครับ ตรงนี้ผมจะแบ่งเป็นในการทำ damage ล้วนๆเลยนะเวลาเก็บเลเวลเนี่ยเราต้องการปิดมอนให้ได้เร็วที่สุดใช่ไหมนะครับ แล้วลงมาเนี่ยนะครับ อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า point ผมเนี่ยนะครับมีอยู่ 20 แต้มนะครับ ซึ่งเซตตรงนี้เนี่ยนะครับ พอถึง 40 แต้มแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาบรรจบกันเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะสามารถ อัพเป็นแท้งล้วนนะครับ หรือว่าเป็นกึ่งแท้งนะครับ แล้วก็สามารถทำ damage ได้ด้วย ไม่ต้องเปลี่ยน preset ไปมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ skill เก็บเลเวลหลักๆเนี่ยนะครับจะมีนะครับ Concentrate นะครับผมแล้วก็ Aura Blade นะครับ ซึ่งส่วนตัวของผมเนี่ยถ้าให้แนะนำนะ ผมลอง test มานะครับ เอา Concentrate อัพเต็มก่อนเนี่ยนะครับ จะ แรงกว่า Aura Blade นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เฟืองตรงนี้เนาะเอาไปใช้เก็บเลเวลอ่ะ ผมแนะนำว่าอัพ Concentrate ไปก่อนก็ได้นะครับ 10 แต้มนะครับ ที่เหลือก็มาลงเป็น Aura Blade ได้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ preset นะครับที่เราเอาไว้ใช้ เรียกว่าเอาไว้แท้งนะครับ ลง PVP นะครับ ตรงนี้เนี่ย เพราะว่าเรามี 20 แต้มอะเนาะ เราสามารถเลือกที่จะอัพ preset ขึ้นมาอีก preset หนึ่งได้นะครับถ้าเป็นอย่างของผมเนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะเอาเป็นแบบกึ่งๆ ที่แบบทำ damage ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ แท้งได้นะครับ มาถึงเนี่ยเราจะมีนะครับSword Mastery หัวใจนะครับ10นะครับ แล้วก็เป็น Bash 5นะครับ Magnum Break 5นะครับ Provoke 9นะครับแล้วก็ Endure นะครับ1นะครับ แล้วก็ขี่นกนะครับ แล้วก็ขี่นกเร็วเนี่ยนะครับ ใส่ไว้แค่3นะใส่ไว้3เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็น Sword Quicken นะครับผม10นะครับ แล้วก็เป็น Sturdy Strike นะครับกับ Lion Howling นะ แล้วก็เป็น Iron Will นะครับ ลงมาเนี่ยนะครับเป็น Concentrate นะครับ จริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าให้เลือกนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนนิดนึงนะ เพราะว่าผมเนี่ยอัพมา test นะครับ แล้วก็อาจจะตัด Aura Blade ออกไปเลยนะครับ แล้วไปอัพ Parry ให้มันเป็น 10 นะ เราสามารถที่จะได้เป็นเอาไปแท้งได้เลยนะครับแล้วเราก็ใส่เป็น Tension Relax เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยแต้มมันจะ ประมาณสัก 11 แต้มแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่ 1 ไว้นะครับ แล้วก็อันเนี้ยเป็น 10 ก็จะเป็น 11 แต้มนะ เสร็จแล้วนะ เราอาจจะกลับมาอัพ Iron Will ก็ได้นะ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ แท้งขึ้นมาเลยนะ แล้วก็อีกทางเลือกนึงเนี่ยนะครับ คุณสามารถอัพ Aura Blade ได้นะครับ หรือว่าอัพแบบผมเลยก็ได้เนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้ว PVP เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ Concentrate นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่า Concentrate เนี่ยผมไม่ได้ตั้งไว้ใน preset auto ในการแบบไล่ PVP อะไรเงี้ยนะบางทีแบบเอาไปตีบาโฟอะไรเงี้ยอาจจะใส่ แต่โดยส่วนรวมลงร้อยอะไรเงี้ย ผมจะเปลี่ยนการ set skill auto เนี่ยเอา Provoke มาใส่แบบนี้ปุ๊บเป็น buff 4 แถวนะมี Provoke 1อันนะครับ ส่วน manual ก็ตามที่คุณถนัดนะ เออตามที่คุณถนัดนะครับ อันนี้เนี่ยตรงนี้จะมีcharge attack อยู่1ด้วยนะ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าพูดวนไปวนมาเนี่ยยังไงขออภัยด้วยนะครับ เออแต่ว่าก็พยายามจะทำให้มันครอบคลุมที่สุดนะครับในพอย20 แต้มเนี้ยเนาะ แต่ว่าพอเดี๋ยวพอ point มัน เพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น job แบบสัก 30 อะไรเงี้ยเราก็จะเล่นง่ายขึ้นละ จะไม่ต้องเปลี่ยน preset มากมายแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอคุณเข้าใจเนี่ยคุณสามารถเลือกเล่นตามความถนัดของคุณได้เลยนะ คุณจะใส่ parry 10 ก่อนก็ได้นะครับ แล้ว Tension Relax 3 เลยก็ได้นะ เอออันเนี้ยแล้วก็ที่เหลือไปใส่ Aura Blade ก็ได้นะครับ นะหรือว่าจะกลับไปอัพ Iron Will ที่ผมบอกก็ได้นะเออให้มันเต็ม 10 อะไรเงี้ยเพื่อความถึกแต่ความต่างตรงเนี้ย มันอยู่ที่ประมาณ 5%นะเนาะเออผมเห็นว่ามันแบบเอาไปใส่เป็นตรงอื่นก่อนก็ได้นะครับ ที่สำคัญสำคัญอยากแท้งได้ดีเนี่ยเน้น parry หนักๆนะครับเอออัพ parry ให้เต็มนะครับ แล้วคุณจะแท้งได้ดีมากนะครับ ตรงส่วนนี้นะ แล้วทีนี้เดี๋ยวขอย้อนกลับไปในการเซตเก็บเลเวลนิดนึงนะในการตั้งค่าอัตโนมัติเนี่ยเนาะ ผมจะใส่เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะใส่แค่นี้เลยนะครับ ไม่ต้องมี skill Lion Howling นะ จริง ๆ อาจจะแล้วแต่แต่ผมมองว่ามันขัดแอนิเมชันนะครับ การเก็บเลเวลเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแบบ ใส่ตรงนี้มาก็ได้ ถ้าเกิดว่า Sturdy Strike เรามันเร็วพอเนี่ย เราจะปิดมอนได้อยู่แล้ว มันเร็วกว่าแรงเนี่ย2ทีอะไรเงี้ย แนะนำว่า2ฮิตให้ตายได้ ก็จะดีมากนะครับ หรือว่าใครแบบแรงหน่อยก็จะฮิตเดียวได้เลยนะครับ เออฮิตเดียวก็ทำได้นะ อันนี้ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับผม นะในส่วนของการอัพ skill เนี่ยนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าตกหล่นตรงไหนเนี่ยก็สามารถมาถามหรือว่ามาคุยกันที่ live stream ก็ได้นะเออผมบางทีผมอาจจะอธิบายหรือว่าพูดเร็วไปอะไรเงี้ยไม่เข้าใจเนี่ยก็มาคุยกันที่ live stream ได้นะครับผม อ่ะตรงนี้แล้วก็ในส่วนของขนนกเนี่ยถ้าเกิดว่าพยายามจะทำได้เนี่ยผมแนะนำว่า พยายามให้อัพสีแดง นะเอออัพสีแดงขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าโดยตัวเราเนี่ย เล่นเป็นสายวิทย์เนี่ยมันสามารถแทงได้โดยใน tier แบบสัก6-70เนี่ยนะครับมันสามารถ แทงได้อยู่แล้วหรือว่าไปจนถึง 80 เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาอัพทีหลังก็ได้นะเออในมุมผมนะผมมองว่า เอาพวก ATK อะไรเงี้ยมาปิดมอนให้มันได้ เก็บเลเวลให้มันสะดวกต่อชีวิตตัวเองก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยแบบไปแบ่งเบาภาระเพื่อนๆ จะตามมาทีหลังก็ได้นะเออนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นวิทย์เนี่ยยังไงมันก็แท้งได้อยู่แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าปกติเราไปกับพระอยู่แล้วเนาะนะ แล้วก็ผมจะใส่เป็น ประมาณนี้นะครับ อันนี้ดูเป็นตัวอย่างได้นะ อาจจะใส่เป็นแบบสามทองนะครับสองม่วงก็ได้นะครับเออ ก็แล้วแต่เลือกนะครับ ก็อันผมจะมีเป็นชุดอันนี้อันหนึ่งนะ มันบวก P damage นะครับ 0.28 นะครับ นะในส่วนของขนนกก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปปั้นเนี่ยนะครับ อันนี้ผมเน้นเนี่ยนะครับ จะเป็นอันแรกนะครับเออเป็นพื้นฐานเลย เพราะผมมองว่าไอ้ตัว ATK ตรงเนี้ยน่ะมันถ้าเกิดว่ามันแบบมีค่าที่สูงมากพอเราจะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ได้เน้น PATK เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แต่ว่า อันที่จะเน้นจริงๆเนี่ยจะเป็นแบบพวก PATK หลักหน่วยอะไรเงี้ยนะตรงเนี้ยเนี่ยแล้วก็จะเป็นอันที่4นะครับก็คือรูปปั้นอันนี้นะรูปปั้นโล่เนี่ยนะครับ อันแรกนะที่ผมอัพเนี่ยมันจะได้ Max HP กับ PATK เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ status ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม Max HP นะครับทำให้เลือดเราเยอะขึ้นถึกขึ้นแล้วก็ นะครับทั้งตีทั้งถึกด้วยนะครับก็เรียกว่าน่าจะครบแล้วล่ะตรงนี้เนี่ย นะถ้าเกิดว่าตกหล่นประการไหนหรือตรงไหนเนี่ย ยังไงขออภัยไปด้วยนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันได้แล้วกันใน live stream ก็จะพยายามอธิบายให้ละเอียดมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นคลิปนะครับสั้นๆนะครับที่สั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับยังไงฝากสปอนเซอร์ไว้อีกทีนึงนะถ้าเกิดว่าอยากเติมเกมเนี่ยทักหา PowerPay ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ Subscribe นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะเวลาลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้มาเจอกันหรือว่าเวลา live stream เนี่ยจะได้มาเจอกันนะครับยังไงคลิปนี้เนี่ยไปละขอบคุณครับสวัสดีครับ